ยามาฮ่าเปิดตัว TMAX Tech Max สีใหม่ครั้งแรกในเอเชีย เสริมทัพ Big Scooter ชิงส่วนแบ่งตลาดปลายปี ไทยยามาฮ่ามอเตอร์ ตอกย้ำความเป็นผู้นำ รถจักรยานยนต์ออโตเมติกระดับพรีเมียม เปิดตัว Yamaha TMAX Tech Max ครั้งแรกในเอเชีย มาพร้อมกับ สอง สีใหม่ Tech Camo และ Power Grey โดยเปิดราคาที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับ Yamaha TMAX Tech Max Big Scooter ระดับพรีเมียมคันนี้ อัดแน่นด้วยขุมพลัง ห้าร้อยหกสิบ ซีซี ดี โอ เอช ซี สี่ Valve V-Belt Automatic ระบบ ซี วี ที ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ผู้ที่สนใจสามารถเป็นเจ้าของ New Yamaha TMAX Tech Max สองพันยี่สิบเอ็ด ได้แล้ววันนี้ ที่โชว์รูมรถจักรยานยนต์ Yamaha Riders Club ทั้ง สิบสี่ สาขาทั่วประเทศ
เอ่อวันนี้นี่เราเปิดตัว TMAX ของ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องถือว่า เราเปิดตัวได้เร็วมาก เพราะว่าเมื่อวานที่ยุโรปเพิ่งเปิดตัวไป วันนี้เราก็เปิดตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นสีใหม่ Tech Max ห้าหกศูนย์ สีที่โชว์อยู่นี้ก็คือสี Power Grey นะฮะ หลายๆคนก็เรียกว่าสีเทาลัมโบฮะ สีสวย สวยมากนะครับ สเปคนี้มันเป็นสเปคเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนสีของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเราเปิดตัว Tech Max ห้าหกศูนย์ ไปนะครับ เสียงตอบรับดีมาก เพราะว่ายอดยอดขายหรือว่ายอดจองของลูกค้าเนี่ยเราส่งมอบแทบจะไม่ทันเลยฮะ เราก็ค้างยอดจองตลอดตลอดเวลาจนกระทั่งอันนี้ถึงปีใหม่ละ จากการคาดเดาแล้ว น่าจะได้รับผลผลตอบรับที่ค่อนข้างดีทีเดียว นอกจากสีเทาลัมโบฮะมีอีกสีหนึ่งนะฮะเขาเรียก Tech Camo นะฮะ Tech Camo จะออกสีออกดำๆเขียวๆนิดนึงสำหรับลูกค้าถ้าสนใจหรือว่าอยากได้ตัว Tech Max ก็ไปติดต่อได้ที่ Yamaha Rider Club ทุกสาขาทั่วประเทศ เราพร้อมส่งมอบรถให้ได้ประมาณเดือนมกราคมปีหน้านะครับ